เราจะมารีวิวการใช้งานตัว Pentax zoom 90 นะคะ มันจะเป็นระบบ Auto Focus ด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูวิธีใส่ถ่านกันนะคะ วิธีใส่ถ่านเราอย่างงัดนะคะ อย่างงัดฝาถ่านออก มันจะมีตรงนี้ให้ใช้ไขควงหมุนก่อนนะคะ ไขควงเล็กหมุนก่อน เราถึงจะเปิดฝาถ่านออกได้นะคะ ถ่านที่เราใช้เนี่ยเป็นตัว CR123A 2 ก้อนนะคะ ก็ใส่ตามขั้วถ่านที่มันบอกตรงนี้นะคะ ถ้าปิดแล้วอย่าลืมใช้ไขควงหมุนด้วยนะคะ โอเค เรามาดูวิธีการใช้งานค่ะ เปิดเครื่องตรงหัวมัน ตัววงกลมเนี่ยคือปิดเครื่องอยู่นะคะ ตัวขีดเนี่ยคือเปิดเครื่อง ตัวเลนส์มันเนี่ยจะซูมออกมานิดหนึ่งก็คือแสดงว่าเปิดเครื่องอยู่ ซูมสามารถซูมได้ปกตินะคะ ระยะซูมเนี่ยอยู่ที่ระยะซูมอยู่ที่ 90 มิลลิเมตรนะคะ มันเนี่ย 90 มิลลิเมตร ซูมได้ปกตินะคะ เรามาดูตรงนี้ด้วย นี่หน้าจอมันบอกอยู่นะคะ ว่าตอนนี้เราซูมอยู่ที่ระยะเท่าไหร่ นี่ซูมอยู่ที่ 90 นี่ค่ะ มันจะบอกเป็นระยะ สามารถปรับได้ ใกล้สุดเนี่ยเป็น 38 นะคะ 38 มิลลิเมตร โหมดมีค่อนข้างเยอะนะคะตัวนี้ โหมด เดี๋ยวเราลองดูโหมด โหมดเปิดแฟลช ปิดแฟลชนะคะ ถ่ายกลางวัน มีชัตเตอร์บีด้วยนะคะตัวนี้ โหมดเยอะนะคะ โอเค สามารถถ่ายภาพต่อเนื่องได้นะคะตัวนี้ ตั้งเวลาได้นะคะ ตั้งเวลาถ่ายได้ โอเค เดี๋ยวเราลองดู ลองถ่ายดู ลองใส่ฟิล์มดูก่อนนะคะ ฟิล์มนะคะ ใส่ปกติเลย ดึงหางฟิล์มเข้าฝั่งนี้นะคะ ตัวนี้จะมีตัวหนามเตยอยู่นะคะ ก็ดึงให้มันเข้าตัวร่องหนามเตยนะคะ ถ้าฟิล์มมันเข้าแล้วเนี่ย มันจะขึ้นเป็นเลข1นะคะ ก็คือฟิล์มเข้าปกติเนาะ แล้วลองถ่ายดู อันนี้ถ่ายแบบ โหมด auto นะคะ ก็คือ ถ่ายปกติเลย ฟิล์มเดินปกตินะคะ นี่ สามารถตั้งวันที่ได้นะคะ คือเลือกตรงนี้ได้ ไม่ต้องใช้ถ่านเพิ่มนะคะ ตรงนี้มีไฟบอกสถานะด้วยนะคะ ก็คือ แฟลชติดไหมเนี่ยมันจะขึ้นไฟตรงนี้ โฟกัสไหม มันจะขึ้นบอกตรงนี้นะคะ สมมุติเราถ่ายไปแล้วเนี่ย แล้วเราถ่ายจนหมดม้วนแล้วเนี่ย แล้วเราต้องการกรอฟิล์มกลับนะคะ เราก็ หาอะไรแหลมๆนะคะ กดที่ใต้ ข้างใต้มันมีปุ่มให้กดนะคะ แล้วกดเลย แม่ค้าเปิดให้ดูนะคะ กด ฟิล์มมันจะกรอกลับนะคะ โอเค มันจะ กรอกลับจนเข้าม้วน จนหมดม้วนเลย แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย ระหว่างกรอกลับเนี่ย ห้ามเปิดฝาหลังเด็ดขาดนะคะ ไม่งั้นฟิล์มจะเสีย แต่แม่ค้า เมื่อกี้แม่ค้าเปิดให้ดูเฉยๆว่าฟิล์มมันกลับเข้ากำลังกลับเข้ากลับนะคะ ค่ะ ก็ การใช้งานคร่าวๆก็ประมาณนี้ แม่ค้าลืมโหมดหนึ่ง มันตัวนี้มีโหมดตัว macro ด้วยนะคะ ลองดู ถ้ามันมีให้กดโหมด macro ตรงนี้ ถ้าเรากดโหมด macro เนี่ย หน้าจอเนี่ยมันจะขึ้น มันจะแจ้งว่าเราอยู่โหมด macro นะคะ เลนส์เนี่ยมันจะซูมออกอัตโนมัติ ก็กดถ่ายได้ปกติ แต่ถ้าเราต้องการออกจากโหมด macro เนี่ย ถ้าเรากดปุ่มนี้ซ้ำเนี่ย มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่เราทำได้จากการออกจากโหมด macro เนี่ย เราต้องกดตัวซูม นี่ เราต้องกดตัวซูมเข้ามาคืน ก็คือตอนนี้คือออกจากโหมด macro แล้วนะคะ ค่ะ การใช้งานก็ประมาณนี้นะคะ